หวัดดีครับเรา กินข้าวยัง ยัง สวัสดีครับ วันนี้ก็ เราน้อย ทาสีครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอ เหล็กตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรที่เราเอาไปวางอะ
เหล็กเป
เปเหรอ อ๋อ นี่ตัวเปใช่ไหม ตัวยิงสันไทยใช่ไหม อันนี้ครับตัวยิงสันไทยของเราก็ หน้า3เนาะ ตัวนี้หน้า3ครับ เราน้อยเคยทาสีไปครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่ว่า ติดภารกิจไปทำงานวิ่งดินครับ ก็เลยต้องชะงักไว้ก่อน วันนี้มาเริ่มอีกแล้วครับ ทาสีรอช่างครับ ทีมช่างหยุดงาน ตัวนี้ เหล็กไม่พอนะครับ เหล็กไม่พอ กำลังสั่งเพิ่มมาอีก แต่ที่สั่งมานี้ไม่ใช่หน้านี้ได้หรอ สั่งไอ้นั้นมาเด้ อะไรนะ หน้าสองบ่ เล็กกว่านี้ เพราะว่าหน้าสองหน้าสองใช้ได้ไหมได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันของไม่ครบ ถ้ารอก็นานครับ ไม่อยากสั่งที่อื่น ก็เลยเอาหน้าสองมาถามช่างแล้วว่าใช้ได้ก็ เอามาเลยครับ แต่ความหนากว่านี้อยู่ สีพอไหม โอ้ เดี๋ยว กินข้าวหมดแล้วเหลือแค่นี้
ครับเหลือแค่นี้
ทั้งหมดอ่ะ ไม่พอได้นี่ หลายๆท่านบอกว่าพ่นประหยัดกว่า จริงไหม ฮะ พ่นนะ
ครับ
ไม่มีกาดิ เฮ้ยกานั้นพ่นได้ไหม อยู่บนนู่นกาพ่นน้ำมันอ่ะ ฮะ ฮะ ไม่ใช่จะได้บ่ มันมีกาพ่นน้ำมันอยู่ พ่นลมอ่ะ
น่าจะได้
ถ้าพ่นพี่ว่ามันประหยัดสีกว่าด้วยเนาะ
มันได้ทั่ววัด
มันได้ทั่วกว่า แต่มันก็ว้าไม่พ่นหรอกเรา ถ้าพ่นนี่ละอองเต็มเลยนี่
ถ้าพ่นต้องเอาไปพ่นข้างหลัง
พ่นตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเคยพ่นมาแล้วนู่น ติดเต็มเลยแหละละอองเยอะ
ย้ายนู่นแหละไปข้างหลังนู่น
อ๋อต้องเอาไปนู่นเลย
ครับ
ต้องย้ายไปนู่นเลยเนาะ
ครับไปพ่นอยู่นู่นเลย
เออ พ่นตรงนี้นี่ตายเลยแหละเกาะรถหมดแล้วนี่ เรียบร้อย ปั๊มลมเราก็มีแล้ว ยากอะไร ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ตื่นหรือยัง โอ้ มันประกอบแล้วบ่ ทำสีโครงเสร็จแล้วเหรอ ดูหน่อยดิ
ยังไม่ได้ใส่เครื่อง
โอ้ ทำสีโครงเสร็จเรียบร้อยครับ วัยรุ่นอินโด เดี๋ยวทำโรงจอดรถเสร็จจะให้ไปทำมอเตอร์ไซค์กันอยู่นู่นแล้ว จะบิดจะอะไรก็บิดไปโลดเบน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 ซ่อมอะไรก็ซ่อมไป จะได้ไม่หน่วงหูตรงนี้ โอ้ ทำเมื่อวานเสร็จเรียบร้อยแล้วดูครับนี่ รถพี่นนท์ บางคนก็คอมเมนต์มาว่า พี่นนท์โตแล้ว ทำอะไรเล่นๆแบบนี้ บอกว่านี่มันไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะมันเป็นเรื่องจริงนะ นี่เขาเรียกว่าการ ต่อยอด นี่เขาเรียกว่าต่อยอดนะเนี่ยซื้อมา 9,000 เดี๋ยวจะต่อยอดทำ โน่นทำนี่แล้วก็จะขายเอากำไรนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือจะขาดทุนนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตอนขายแล้ว ต้องขึ้นอยู่กับว่ารถทำมาเดี๋ยวมันสวยแค่ไหนมันถูกใจคนซื้อไหม เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรถตลาด เวฟ125เนี่ยเป็นรถตลาดนะครับ มันทำไมมันเป็นรถตลาดทำไมคนเขานิยม นี่ครับขัดสีเมื่อวานนี้ ผมไม่คิดว่าเขาจะทำเสร็จเร็วขนาดนี้เลย ดู เลี่ยมเลี่ยมเลย อันนี้ก็แนะนำอยู่นะครับอันนี้ เอ้ยไม่ใช่แนะนำสนับสนุนหลานอยู่ รู้จักหารถมา ทำแล้วก็มาบิ้วมาตกแต่งแล้วก็ขายนะครับ นี่สนับสนุนเลยแบบนี้ครับดีกว่าไป กินเหล้า เมายาเที่ยวเตร อันนั้นไม่ดีนะครับแบบนี้ดีแล้ว สนับสนุนเลยไม่ว่าอะไรเลยครับทำอะไรก็ทำเลยเดี๋ยวโรงจอดรถทางนู้นเสร็จ ต่อไฟต่ออะไรไปนู่นไปทำอยู่นู่นเลยทำทรงทำสี ได้หมดครับ ตอนนี้ก็ทำอยู่ตรงนี้ไปก่อน นี่สนับสนุนหลานเลยนะแบบเนี้ย เผื่อมัน อนาคตมันอาจจะ ดีขึ้นกว่านี้นะครับ เขายังไม่โตนะ ขนาดนี้ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ สำหรับพี่นนท์น่ะ ดูอ่ะถอดรื้อหมดแล้วก็ทำสีโครงสีอะไร เนี่ยมันน่าสนับสนุนเนี่ย ทำแบบนี้มันน่าสนับสนุนมาก มันได้ความรู้ครับแล้วก็ได้ ในวิชา แล้วก็ได้ รายได้เสริม เก่งครับเก่งนี่สนับสนุนเลย อันนี้ ตื่นหรือยังนี่เรา ยัง แต่ว่าตื่นสายไปหน่อยครับอันนี้ เพราะว่ากลางคืนนี่ ไม่รู้ไปทางไหนหรอก ไป อย่างว่าเนาะวัยรุ่นเนาะเขาก็นอนดึกกันธรรมดาอยู่แล้วล่ะ เป็นธรรมดาของวัยรุ่นแล้ว เราก็เข้าใจ สมัยเราก็กลางคืนก็ออกไป นู่น ไปนั่ง เล่นกีตาร์นั่งกินน้ำชากัน บ้านจรวยมันจะมีสะพานใช่ไหมสะพานที่ออกจากบ้านจรวยมา ก่อนจะเข้าบ้านตะเมาะ สมัยแต่ก่อนมันเป็นทางลูกรังครับ โอ้กลางคืนมาก็พากันมานั่งตรงนั้นแหละ นั่งเล่นกีตาร์แล้วก็กินน้ำชากันนะโอ้โหนู่นแหละดึกดื่นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งบางทีก็ตีสองอ่ะได้เข้าบ้านนอนครับนี่ก็ พอตื่นสายก็แม่ก็เรียกแล้วโอ๊ตกรอโอ๊ตกรอ เรียกไม่ธรรมดานะครับด้ามไม้กวาดมาด้วย <laughs> ลุกอย่างเร็วครับทีนี้ ดึกดื่นไม่ยอมหลับยอมนอน พากันไป เขาเรียกว่าไปอะไรนะ พากันไปไอ้อะไรมั่วสุมอะไรประมาณนี้จริงแล้วก็ไปนั่งคุยกันนะ สมัยนั้นผมไม่มีเงินอะไรไปซื้ออะไรกินมากมายขนาดนั้นหรอกครับสมัยนั้นพ่อแม่ยังไม่มีฐานะยังจน แต่ก็ นั่งคุยกันค่อนข้างจะนานไปหน่อยครับประมาณตีหนึ่งตีสองอย่างว่าแหละ คุยไปมันก็เพลินไปเนาะ เราน้อยทาสี โอเคครับเดี๋ยวผมจะไป ดู กาพ่นสีก่อน เพื่อจะได้ย้ายไปพ่นอยู่นู่นเลย โอ้สีเสียบตามากเลยเฮ้ยมันจะเชื่อมติดไหมเนี่ยเรา มันจะเชื่อมติดไหมเนี่ย ติดบ่ นึกว่าเชื่อมไม่ติดนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม